ทำเอาแฟนๆ สงสัยกันยกใหญ่ค่ะ หลังจากที่นักร้องหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐโพสต์ภาพลงใน Instragram เป็นภาพผูกข้อมือคู่กับแฟนสาวธัญญ่าดารพัฒน์จนทำให้หลายคนแห่คอมเมนต์สงสัยกันหนักว่าผูกข้อไม้ข้อมือแบบนี้ แปลว่ากำลังจะมีข่าวดีอีกคู่หรือเปล่าล่าสุดเมื่อผู้สื่อข่าวของเรามีโอกาสเจอกับสาวธัญญ่าก็เลยไม่พลาดที่จะจ่อไมค์ถามถึงประเด็นนี้กันซะหน่อย
Okay.
พร้อมถามถึงวันคล้ายวันเกิดของฝ่ายชายที่ผ่านมา ด้านสาวธัญญ่าได้ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการถือเค้กไปให้กลางงานอีเวนต์ก็ไม่รู้ว่าโอกาสพิเศษแบบนี้จะมีของขวัญอะไรให้ฝ่ายชาย นอกเหนือจากที่เห็นอีกหรือเปล่า ไปฟังจากธัญญ่ากันเลยดีกว่าค่ะ
ล่าสุดวันเกิดพี่อ๊อฟเป็นไงบ้างคะเห็นยกเค้กไปเซอร์ไพรส์
ค่ะก็เซอร์ไพรส์ค่ะเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆเพราะว่าหนูไม่ได้คิดแผนอะไรล่วงหน้าเลยปกติอะจะเป็นคนที่แบบถ้าวันเกิดคนสำคัญวันเกิดแม่วันเกิดอะไรเงี้ยจะคิดแผนแล้วก็แกล้งก่อนแต่อันเนี้ยคือไม่ได้แกล้งเพราะว่า ตัวพี่อ๊อฟอะเขาเห็นหนูแกล้งคนอยู่แล้วเขาก็ระวังตัวไงหนูก็เลยไม่สำเร็จหรอกหนูก็เลยตัดสินใจเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์เอาอย่างเงี้ยค่ะก็พีคอยู่นะเขาร้องไห้เลยเขาบอกว่าไม่ได้ร้องไห้ในวันเกิดแบบนี้นานมากเขาก็ดีใจเพราะว่าเราเล่นแบบประมาณว่าไม่บอกเขาไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปขึ้นไปเซอร์ไพรส์บนเวทีนัดกันกับทีมงานอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยตกใจแล้วก็ เขาชอบมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมล่ะแล้วหนูก็ทำเค้กแบบใหญ่ๆเป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ค่ะเขาก็เลยแบบว่าดีใจแล้วก็อยากมีเค้กที่แบบเป็นตัวการ์ตูนตัวเองอย่างเงี้ยความฝันของเขา
มีของขวัญอย่างอื่นอะไรมอบให้เขาไหม
มีรองเท้าค่ะเป็นรองเท้าที่ ของหนูมีอยู่แล้วก็เหมือนแบบซื้อให้ใส่ให้เหมือนกันคือมันเป็นการผูกแขนที่ หนูไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่จังหวัดเลยอยู่บนภูเลยแล้วทีเนี้ย เป็นวัฒนธรรมของชาวอีสานที่แบบลูกหลานกลับไปบ้านอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทำพิธีแบบบายศรีสู่ขวัญแล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้คนที่ไปบ้านเขาอย่างเงี้ยแล้วก็หนูกับเพื่อนหนูอะเรียนจบพอดีไงแล้วเขาก็สู่ขวัญเรียนจบอะไรเงี้ยรับขวัญแล้วทีนี้ใครที่ไปด้วยอ่ะก็คือโดนผูกแขนหมดเลยใช่ค่ะแล้วเหมือนแบบเขาถ่ายรูปอะเขาก็จะประมาณว่าของใครได้เยอะกว่ากันอะไรประมาณเนี้ยคิดอยู่แล้วแหละว่าเอ้ยคนจะมองอันนี้หรือเปล่าหนูก็เป็นคนที่ไม่นิ่งไง <laughs> หนูก็แบบว่าพอเห็นปุ๊บหนูก็รีบโพสต์แก้ทันทีเลยว่าแบบเป็นการผูกแขนรับขวัญนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการผูกแขนแบบว่ารับขวัญเรียนจบอะไร
ใช่ค่ะเป็นแบบว่าประเพณีทางอีสานมีบายศรีมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ